เอาละวันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ได้เวลาตามหา Titanic ตัวที่ 4 เข้ามาอยู่ในทีม วันนี้จะได้ตัวไหนมาจะจบที่ราคาเท่าไหร่นะฮะ เรามาดูกัน ผมมีอยู่ 4.4 trillion นะครับ น่าจะพอซื้อได้นะ ในระหว่างนั้นก็สำรวจตลาดไปด้วย มาถึงก็ trade เลย ให้อีกแล้ว อ่ะช้าช้า ราคาคือไม่แน่ไม่นอนนะฮะ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นดูไปเรื่อยๆ ตัวไหนราคาถูกก็ซื้อตัวนั้น รวมถึงเจ้าชิบะด้วยนะฮะ ชิบะนี่คือผมเคยซื้อไปแล้วตอนนั้น แต่ว่าซื้อมาราคาแพงก็เลยรีบขายนะครับ รอบนี้คือซื้อมาเก็บไว้ เพราะว่าเปิดเองไม่น่าจะไหว อยู่ในโซน hardcore ช่วงนี้ทำไมตัวกระรอกหรือเปล่า เยอะจัง เห็นเต็มไปหมดเลย 100 billion โอ้โห แล้วแต่พี่เลยนะครับ ตั้งราคากัน แต่ละร้าน Titanic Titanic มีไหม Titanic มีตัวเดียว เรามีแล้วด้วยตัวนี้ อ๋อ นี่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 โฮโลแกรม เพื่อนตั้งขายที่บูธหรือเปล่า เพื่อนไม่ตั้งที่ตู้อ่ะ ตอนนี้คนเล่นน้อยด้วย ไม่มีใครตั้งที่ตู้เลย Titanic ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ ไปห้องอื่นก่อน ดูตัวอื่นไปด้วยนะฮะ ชิบะ แล้วก็เพียนต้านะครับ ตัวใหม่ ตามหาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คนเล่นน้อยสุดวันนี้ที่ผมเห็นนะฮะ 50,000 คนนะครับ คือมันกลับไปเหมือนเดิมตอนนู้นแล้วอะตอนที่เกมไม่อัปเดตนะฮะ คนเล่นน้อยแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนอาจจะยังไม่เป็นไรนะ เพราะว่าทีมงานเขาอาจจะยังไม่เยอะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทีมงานจะเยอะนะครับ คือถ้าเกิดคนเล่นน้อยคือรายได้มันก็หายไป ต้องมาดูกันว่าเขาจะแก้เกมยังไงนะฮะ นี่ผมบอกเลยคุณเพชรซัน Titanic ตู้ฟรีสักตู้หนึ่ง <laughs> นี่คือไม้เด็ดเลยนะ ตู้ฟรี Titanic สักตู้หนึ่ง เหมือนตอนคริสต์มาสอะเอาแบบเปิดยากๆก็ไม่เป็นไร แต่เปิดนานๆหน่อย ให้มีเวลาเปิดหน่อย ดูท่าทางน่าจะยากฮะวันนี้ ไม่ค่อยมีเลย การ์ตูนคอย4เฮ้ย อันนี้ก็ใช้ได้นะ 80 billion ฮะ อันนี้คือตัวรวมหมดเลย 3 ตัวนี้ ตัว EVO หมดเลย โอ้75 billion ผมว่าไม่มีใครประมูล เพราะว่ามันราคาใกล้เคียงกับปกติ มันต้องตั้งถูกกว่านี้ประมูล 3 ห้องแล้ว ยังไม่เจอเลย Titanic ที่ตู้ จะมีโอกาสได้ซื้อไหมวันนี้ โอ้ นี่ไง 4.5 trillion อีก 100 billion ฮะ 4.5 trillion ผมว่ามันประมาณ 4.2 4.1 อ๋อ นี่ไง แล้วไปยืนแอบอะไรอย่างนี้เนี่ย 4.2 trillion ได้ไหมเพื่อน เพื่อนเห็นไหมเนี่ย เพื่อนน่าจะไม่อยู่นะฮะ อาจจะตั้งร้านทิ้งไว้ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ ไม่เป็นไร เพิ่งจะเจอตัวแรก เดี๋ยวก่อน ดูร้านอื่นก่อน นี่ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนะฮะ คนน่าจะซื้อกันเยอะกว่านี้ ตัว EVO เนี่ย เอาไปฟาร์มเหรียญ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าคนฟาร์มเหรียญกันน้อย ตัวนี้ด้วย ชื่ออะไรนะ มีโบ อันนี้เป็นตัวที่ต้อง redeem ใช่ไหม ใช้โค้ดมา redeem แล้วก็มี UFO อีกตัวหนึ่ง แต่ UFO ไม่ค่อยสวยอะชิบะเบอร์หนึ่งก่อน แล้วก็เพียนต้า เปลี่ยนมาหลายห้องแล้วนะครับ จะมีไหมตัวที่อยากอยู่กับเรา เป็นตัวซ้ำไม่เอานะ ต้องเป็นตัวที่เรายังไม่มี ถ้าฮิวเบิร์ตก็ต้องราคาถูกมากๆ เพราะว่าเราเคยมีแล้ว Titanic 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 ไม่มีเลย โอ้หายากจังวันนี้ มันต้องตอนนี้แหละ ราคากำลังลงนะฮะ Titanic มันต้องซื้อตอนนี้แหละ 4.85 โอ้ อันนี้ 5.35 โอ้ ราคาสูงไปนิดหนึ่ง 4.85 โอ้โหยังไงดี อ่าฮะอ่ะ เพื่อน 4.4 ได้ไหม ไหวไหม 4.8 มันแพงไปนิดนึงอะอยู่ร้านไหมเนี่ย อันนี้ก็สูงมากเลยฮะ 5.35 trillion แต่เรามีอยู่แล้วไม่เป็นไรตัวนี้ เอานะมันต้องมีสักตัวหนึ่งที่แบบ โอ้5.1 ตัวนี้ราคาน่าจะไม่สูงนะ อ้าวเพื่อนปิดร้านไปแล้ว ถามไม่ตอบแต่ออกไปเลย เอาโอเคเซิร์ฟอื่นดีกว่า มันต้องมีสักตัวหนึ่งนะฮะ ที่อยากมาอยู่กับเรา ที่ดวงสมพงษ์กับเรา โอ้ นี่ไงตัวใหม่ 198 billion นะฮะ dragon เอาไว้หลังสุดเลย dragon อันนี้ 98 billion evo โอ้ 599 billion ห้องนี้อ๋อมี 5 trillion อีกแล้วเหรอ เมื่อกี้ 4.8 อันนี้ 5 trillion ยังแพงไปอ่ะอ๋อจะได้ซื้อไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> ดูท่าทางแล้ววันจะซื้อนี่แบบราคาขึ้นอีกแล้วอ่ะ สักตัวหนึ่งที่อยากมาอยู่กับเรา ในจังหวะและราคาที่พอดี 160 billion เจ้า dragon แต่ชิบะไม่เจอเลยนะฮะ ชิบะน่าจะมีน้อยมากๆ โอ้600 billion อ๋อ rainbow โอ้ ประมูลกันอยู่ 145 billion โอ้โห ราคาประมูล แพงกว่าราคาปกติอีก อันนี้ก็ไม่น่าจะมีครับ โอ้ นี่ไง เพียนต้า 107 billion 107 billion อ่ะ มาเลย ตอนนี้ 1,100 ตัว เพียนต้ามาก่อนเลยครับ ตัวแรก เรียบร้อย มาแล้ว อยู่ไหน อยู่นี่ เฮ้ skill อะไรนะ skill agility นี่ สวัสดีเจ้าแมวเพียนต้า น่ารักดี ตาน่าจะกระพริบได้นะ ตาโตมาก เอาละหลังจากที่จ่ายไปแล้ว <laughs> เราก็ต้องหา gem คืน เหลือเวลาอีก 50 ชั่วโมง เอาแสดงว่าผมมองไม่เห็น โอ้โห มัน bug อะไรขนาดนี้ มองตู้ไม่เห็นฮะ 9.8 billion อ่าฮะ 9.8 billion เพื่อนขาย 10 11 12 กันนะฮะ เราขาย 9.8 ผมว่าบางตัวเคยอยู่ในตู้ที่ผมมองไม่เห็นนี่แหละ ชัวร์เลย ไม่แก้สักทีนะ บั๊กอันนี้ ไม่มีแฮะ อ่ะ รอเพื่อนซื้ออันนี้ก่อน เพื่อนจะซื้อหรือเปล่า Titanic Titanic มีไหมมีไหม ตู้ว่างไหมตู้ว่างตู้ว่าง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอวางของก่อน โอ้โห ไม่มีใครซื้อเลยฮะ เปลี่ยนห้อง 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 อ้าว ว่าไง Titanic หรือเปล่า โอ้ Titanic โอ้โห เสนอมาสิ 4.3 trillion gem มีอยู่แค่เนี้ยอ่ะฮะ lucky ก็โอเคนะ Titanic lucky เบลอเบลออะไร ไม่เป็นไร ซื้อตัวอื่นก็ได้ เอาละครับ ผมมาเป็น noob ได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เกิดอะไรขึ้น อยู่ๆกลายร่างเป็น noob สวัสดีทุกคน ห้องนี้เป็นยังไง อ๋อหายากจริงๆวันนี้ เปลี่ยนห้องเยอะมากเลยนะฮะ เปลี่ยนห้องมาหลายรอบ โอ้ นี่ไง Titanic What เฮ้ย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 มีคนประมูล เดี๋ยวนะ upcoming นี่คือยังไม่มาใช่ไหม 4.3 trillion โอ้โห มีอยู่แค่นี้ 4.3 trillion <laughs> เอาละฮะ ไม่น่าจะมีใครประมูลใช่ไหม มัน Titanic แต่ผมนี่แหละจะประมูล เรียกว่าดวงโชคชะตานำพาเรามาเจอกัน อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อ skill strength รอก่อนฮะ รอก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผม bid ไปแล้วเพื่อนแข่งอะไรอย่างงี้ลำบากอีก อ่ะฮะ ตอนนี้แหละ ครับ เรียบร้อย 4.3 trillion <laughs> เอ๊ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ มีใคร bid ไหม มีใคร bid ไหม เอ๊ Titanic มาพร้อม noob เรียบร้อย <laughs> Titanic โฮโลแกรม ยังไม่เคยนั่ง เอาละขอนั่งก่อน นี่ โอ้โห ตัวละโปร่งใสไปด้วย โอ้ นั่งก็เท่มากตัวนี้ เรียกว่าดวงสมพงษ์กันจริงๆ มาเจอพอดี ไม่ trade แล้วไม่ trade แล้ว ปิดก่อนปิดก่อน อ่ะฮะ ทีนี้ก็ หา gem คืนครับ ไม่ต้องไปต่อราคาเลยฮะ แล้วเพื่อนคือได้ไม่เต็มนะ เพื่อนได้ราคาแบบโดนหักไปอีก 5% อ่ะ เยอะอยู่ ตอนนี้เนี่ยพลังของ Titanic คือมันไม่เท่ากับตัวนี้แล้วนะฮะ ตัว EVO ที่เป็น shiny อันเนี้ยเก่งกว่า แต่ผมว่าเขาอาจจะ nerf นะ แต่ว่าในแง่ของเก็บสะสมนะฮะ Titanic เขาเก็บไปเรื่อยๆ รอก่อน ตัวที่ 5 ค่อยๆไปเรื่อยๆ เอาละฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ